นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะครูจะสั่งงานใหม่เป็นงานกลุ่ม กลุ่มละ3คนนะคะ โดยกำหนดส่งจะส่งวันศุกร์หน้าคือวันที่27ค่ะ แยกย้ายกันไปจับกลุ่มได้ค่ะ
พวกแกงานกลุ่มแบ่งยังไงดีอะ
งานอะไรอ่ะ
งั้นก็แบ่งกลุ่มเหมือนเดิมดีไหม
โอเคเอางั้นก็ได้ไม่วุ่นวายดี
โอเคงั้นฟิลกับบิวอยู่กับเรานะ ส่วนครีมกับบูมแล้วก็อีกคนนึงที่ไม่มาก็อยู่กับพวกแกไปเลยนะ
โอเคจ้า
เดี๋ยวงั้นกลุ่มทีนี้เราทำเองละกัน ส่วนพวกแกก็เราจ่ายเงินเอานะ
เอางั้นเหรอฟิวเจอร์มันเป็นงานกลุ่มนะเราอยากช่วยอ่ะ
แต่เราไม่อยากทำเราจ่ายเงินตามที่ฟิวเจอร์บอกแล้วกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำเองพวกแกมีงานให้แกอยู่นี่แกทำไปเถอะ เดี๋ยวเราทำเองแล้วก็เข้าไปเก็บตังค์กับพวกแกละกันนะ
แกแน่ใจนะครูจะไม่ว่าพวกเราใช่ไหม
ไม่หรอกเสร็จๆจะได้ส่ง
ครีมเราขอดูงานแกเป็นตัวอย่างได้ไหม
ได้ได้เอาไปเลย
เฮ้ยคิดงานไม่ออก เดี๋ยวเปลี่ยนตัวอย่างครีมเอาละกัน นี่พวกแก งาน80 บาทนะ
เฮ้ยฟิวเจอร์มันไม่แพงไปหน่อยเหรอ
ให้ให้ไปเถอะมีงานส่งก็ดีเท่าไหร่แล้ว
มันไม่แพงหรอกเพราะว่าเป็นค่าแรงเรา เราทำสีก็ทำคนเดียวสีก็สีเรา หาข้อมูลก็หาคนเดียว
โอเคเอาอย่างนั้นก็ได้
งานสวยไหม เดี๋ยวเราจะไปส่งงานแล้วครูมาแล้วอ่ะ
โอเคงั้นได้
ครูคะนี่ค่ะ
นี่ฟิวเจอร์ทำไมงานเธอกับงานกลุ่มครีมถึงได้เหมือนกันขนาดนี้ ได้ลอกของเขามาส่งหรือเปล่า
เปล่านะคะ กลุ่มหนูช่วยกันทำค่ะครู
อย่ามาโกหกครู ครูไม่เชื่อหรอก เหมือนกันขนาดนี้ ไปตามกลุ่มเธอกับกลุ่มครีมมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ครีมมาเรียก มา
เอ้าทำไมอ่ะ
มาด้วยกัน
อ้าวกลุ่มเราด้วยเหรอ
ใช่ใช่
สวัสดีค่ะ
นี่ครีมทำไม งานเธอกับงานกลุ่มฟิวเจอร์ถึงไม่เหมือนกันขนาดนี้ อธิบายให้ครูฟังหน่อยสิ
งานกลุ่มหนูเป็นคนทำก่อนนะคะ พอทำเสร็จฟิวเจอร์ได้มาขอดูบอกว่าจะเอาไปเป็นตัวอย่าง
อ้าว มันเป็นยังไงล่ะฟิวเจอร์
หนูคิดงานไม่ออกค่ะ เพราะว่ากลุ่มหนูไม่มีใครช่วยหนูคิดเลยค่ะ หนูก็เลยเอาของครีมมาดัดแปลงนิดเดียวเองนะคะ
อ้าวฟิวเจอร์ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ ตอนที่เราจะช่วยแกบอกแกทำคนเดียวได้ ให้จ่ายตังค์แกไปก็พอ
ฮะ อะไรนะ มีจ่ายเงินด้วยเหรอ แล้วจ่ายกันไปคนละเท่าไหร่
คนละตั้ง80 บาทค่ะ
นักเรียนครูจะบอกอะไรให้ฟังนะ การที่นักเรียนทำแบบนี้มันส่งผลเสียต่อทุกคน เราควรที่ช่วยกันทำงาน ไม่ควรที่จะใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็น และการที่คนใดคนหนึ่งมั่นใจว่าตัวเองทำได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องผิด แต่ขึ้นชื่อว่างานกลุ่มย่อมเกิดจากการระดมความคิดของทุกคนในกลุ่ม เพื่อให้งานออกมาดีและสมบูรณ์ที่สุด